สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้เราอยู่กับขนมครกโบราณนะคะ นี่ค่ะ ป้าวันดีค่ะ ขนมครกโบราณนะคะ อันนี้นะคะ วันนี้เรามาร้านป้าวันดีนะคะ ขนมครกโบราณค่ะนี่ป้าวันดีกับลุงสมชายนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นขนมครกโบราณนะคะ ใช้เตาถ่านใช่ไหมคะ เตาถ่านนี่ค่ะ
เตาถ่านค่ะ สูตรโบราณเลย
นี่สูตรโบราณ
อืม
ป้าวันดีขายกี่โมง
อ๋อ เริ่ม มาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
แล้ว
ค่ะ
หมดกี่โมงเก็บร้านกี่โมง
สิบโมง
ตีสี่ถึงสิบโมงนะคะ ประมาณประมาณคร่าวๆเนอะเวลานี้แหละ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสูตรโบราณเลย
ตี ตีสี่นี่เพิ่งติดเตา
ติดเตา เอาง่ายๆตีห้ามากินได้เลย
ติไม่
<laughs>
ตีสี่ต้องมาติดเตาเผาเตา
เพื่อ
เพื่อให้มันร้อน
อืม
ถ่านนี้ก็ต้องให้ไหม้หมด ถ้าไหม้ ถ้ายังไม่ติดมันเป็นควันแล้วมันจะเหม็น
อ๋อ อันนี้เคล็ดลับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะคะ ใช้ใช้เป็นเตาถ่านค่ะ ป้าวันดีจะมาตั้งร้านตั้งแต่ตีสี่เราต้องมาเผาเตากันให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็หยอด
ค่ะ แล้วก็ค่อยทำขนมครกค่ะ
มีผักอย่างเดียวนะ โบราณแท้ ถ้าอื่นไม่มี ได้ต้องเป็นดารา
วันนี้ป้าวันดีจะเป็นดารา
เออ เป็นดาราออกหน้ากล้อง
<laughs> ป้าวันดีขายไงอ่ะ
หกคู่สิบบาท
หกหกคู่สิบบาท
จ้า มีสิบบาทก็ขาย
สิบบาทก็ขายแต่ง่ายๆหกคู่สิบบาท
อ่า อ่า อันนี้น้องซื้อสามสิบแบ่งเป็นสองกล่องนะคะ เออ
อันนี้ค่ะซื้อสามสิบบาทค่ะ
เป็นกล่องละสิบห้า ถ้าถ้าทับกันไปแล้วมันจะแบน มันจะเละไม่น่ากิน อืม ยังไม่แห้ง ต้องโดนลมหน่อย ไม่งั้นเละ หน้ามันจะไหล
ตรงนี้เส้นพิกัด เอ่อ เส้นคฑาธรค่ะ ร้านป้าวันดีจะอยู่ตรง
หอนาฬิกาหลังโรงพยาบาล
ตรงหอนาฬิกานะคะ
หลังโรงพยาบาลค่ะ
อยู่ตรงข้าม เอาง่ายๆอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นค่ะ อยู่ตรงข้ามกับเซเว่น
ไม่ยาวค่ะ อยู่ใน อยู่ในเตาค่ะ อยู่ในเตา ค่ะ ได้ค่ะ
ไปดูน้ำกะทิป้าวันดีหน่อย
อ่ากะทิ
อันนี้น้ำค่ะ น้ำกะทิ
อ่าน้ำกะทิ
น้ำกะทินะคะ อันนี้น้ำกะทิเลย อันนี้น้ำกะทิ
อันนี้แป้ง
อันนี้แป้ง
อันนี้แป้งค่ะ
อ่ะ
เต็มกระป๋องเนี้ย
จะทาหน้าก็แล้วแต่
<laughs>
อ๋อ นี่เป็นน้ำกะทิ
ค่ะอันนี้แป้ง
อันนี้น้ำแป้งนะ ป้าวันดีจะเป็นสูตรโบราณ
ค่ะ กาก เดี๋ยวมันจะดำ รีบตาม เดี๋ยวมันไม่เข้า
อันนี้ อัน อันนี้แป้งก่อนใช่ไหมคะ อันนี้แป้งก่อน
จ้า หยอดกะทิตามเดี๋ยวมัน
แล้วค่อยกะทิ
อืม ต้องรีบหยอดเดี๋ยวมันไม่เข้าแป้ง ตักเศษให้หน่อย เศษแป้ง เวลากระทะมันร้อนอะต้องรีบหยอด ไม่งั้นแป้งมันจะไหม้
จะได้ยินเสียงซ่าซ่า
อ่ะ ปิดฝา
อืม อ่ะโอเคปิดฝาปิดฝาอบก่อนค่ะ
เช็ดเตา
ที่ป้าดีใช้เตาถ่านเลยนะคะ ทั้งหมดมีสามเตาค่ะ มีเตาถ่านนะคะ นะเตาถ่าน
เดี๋ยวปิดกาก นี่ร่อนละ
นี่ได้ได้ยังคะ ได้แล้ว
เออ ร่อนละร่อน
อันนี้ไม่ค่ะ
ต้องให้ขอบมันเหลืองๆถึงจะแคะได้
ดูกะทินะกะทิจะเยิ้มเลยอ่ะ เยิ้มเยิ้มลงไปเลย
ต้องให้มันลมนิดนึงมันถึงจะรัดตัว ให้โดนลมนิดนึง
ลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ของร้านป้าวันดีขนมครกโบราณ
ยังไม่ครบจัดให้กี่บาทสิบบาท โดนลมหน่อยไม่ไหล สิบบาท
อันนี้สิบบาทหกคู่ สิบบาทป้าวันดีก็ขายนะคะ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทหกคู่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เส้นพิกัดร้านป้าวันดี ก็ง่ายๆ ถ้ามาทางจากเออสนามหญ้าตรงมานะคะ จะอยู่ตรงเออเนี่ยค่ะ ก่อนถึงหอนาฬิกานะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะคะ เซเว่นหอนาฬิกานะคะ อันนี้ค่ะก็จะเจอร้านป้าวันดีขนมครกโบราณนะคะกับลุงสมชายค่ะ อันนี้ค่ะ
เปียกแล้ว
ค่ะ ผักไม่ผักนะ จ้ะป้าแกะเลยนะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ม่วนใจ๋ ชาแนล ค่ะ ร้านป้าวันดีนะคะ พิกัดบอกไปแล้วเนอะ เป็นขนมครกโบราณนะคะ